เคยไหมครับเวลาเราได้ยินนามสกุลของใครบางคนแล้วรู้สึกว่านามสกุลนี้เป็นนามสกุลเก่ามีมานานแล้วอย่างเช่นบุญนาคสิงหเสนีปาโมทอย่างนี้เป็นต้นมาครับวันนี้คนอยากเล่าจะนำเสนอเรื่องของราชสกุลของรัชกาลที่1ที่มีมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันส่วนจะเป็นราชสกุลไหนบ้างเวลาที่มีอยู่อาจไม่เพียงพอกับเนื้อหาดังนั้นฝากติดตามในคลิปยาวด้วยนะครับเพราะจัดทำขึ้นควบคู่กันเสมอครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่าช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศหากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยามช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องไว้แล้วครับกับสยามนี้มีเรื่องเล่าซึ่งหากจะเล่ากันในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 1104 ราชสกุลที่สืบทอดมาแต่รัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์จักรีมีพระมเหสีหนึ่งพระองค์คือสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีนาคณบางช้างมีพระสนม 43 ท่านมีพระราชโอรส 17 พระองค์พระราชธิดา 25 พระองค์รวม 42 พระองค์รายนามพระราชโอรส 1 เจ้าฟ้าชายสิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ 2 รัชกาลที่ 2 เจ้าฟ้าฉิม 56 พรรษาพระราชโอรสพระราชธิดา 73 พระองค์ 20 ราชสกุล 3 สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์เจ้าฟ้าจุ้ย 44 ปีพระราชโอรสพระราชธิดา 40 พระองค์ 10 ราชสกุล 4 พระองค์เจ้ากล้วยกรมหมื่นพิทักษ์เทวา 37 ปีไม่มีราชสกุลสืบต่อ 5 พระองค์เจ้าทับทิมกรมหมื่นอินทรพิพิธ 37 ปีต้นราชสกุลอินทรางกูล 6 พระองค์เจ้าอภัยทัตกรมหลวงเทพพลภักดิ์ 51 ปีไม่มีราชสกุลสืบต่อ 7 สมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาศักดิ์พลเศรษฐ์พระองค์เจ้าอรุโณทัย 46 ปีพระราชโอรสพระราชธิดา 20 พระองค์ 5 ราชสกุล 8 พระองค์เจ้าทัพกรมหมื่นจิตรรักษ์ภักดี 38 ปีต้นราชสกุลทัพพกุล 9 พระองค์เจ้าคันธารสกรมหมื่นศรีสุเรน 28 ปีไม่มีราชสกุลสืบต่อ 10 พระองค์เจ้าสุริยากรมหมื่นรามอิสเรศร 56 ปีต้นราชสกุลสุริยกุล
11 สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสพระองค์เจ้าวาสุกี
พระองค์
สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 7 62 ปี 12 พระองค์เจ้าฉัตรกรมหมื่นสุรินท
ทรรักษ์
39 ปี ต้นราชสกุลฉัตรกุล 13 พระองค์เจ้าสุริยวงศ์กรมหมื่นพิเศษศรีสวัสดิ สุขวัฒนวิชัย 62 ปี ไม่มีราชสกุลสืบต่อ 14 พระองค์เจ้าไกรสรกรมหลวงรักนนเรศ 56 ปี ต้นราชสกุลพึ่งบุญ 15 พระองค์เจ้าดารากรกรมหมื่นศรีสุเทพ 56 ปี ต้นราชสกุลดารากร 16 พระองค์เจ้าดวงจักรกรมหมื่นณรงค์หริรักษ์ 54 ปี ต้นราชสกุลดวงจักร 17 พระองค์เจ้าสุทัศน์กรมหมื่นไกรสรวิชิต 49 ปี ต้นราชสกุลสุทัศน์ รายนามพระราชธิดา 1 เจ้าฟ้าหญิง สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ 2. เจ้าฟ้าฉิมใหญ่ พระสนมพระเจ้าตากสิน 15 ปี 3. เจ้าฟ้าแจ่ม กรมหลวงศรีสุนทรเทพ 38 ปี 4. เจ้าฟ้าหญิงสิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ 5. เจ้าฟ้าหญิงสิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ 6. เจ้าฟ้าเอี้ยง กรมหลวงเทพยวดี 46 ปี 7. พระองค์เจ้านุ่ม 55 ปี 8 พระองค์เจ้าหญิงสิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ 9 พระองค์เจ้าพระอบ 23 ปี 10 พระองค์เจ้าพับ 81 ปี 11 พระองค์เจ้าธิดา 51 ปี 12 พระองค์เจ้าจงกล 33 ปี 13 พระองค์เจ้าเกศร 28 ปี 14 พระองค์เจ้ามณฑา 71 ปี 15 พระองค์เจ้ามณี 75 ปี 16 พระองค์เจ้าดวงสุดา 77 ปี
17 พระองค์เจ้าจักจั่น 30 ปี 18 พระองค์เจ้าอุบล 50 ปี 19 พระองค์เจ้าฉิมพี 66 ปี 20 พระองค์เจ้าศศิธร 28 ปี 21 พระองค์เจ้าเลไลสิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ 22 พระองค์เจ้ากษัตรี 21 ปี 23 เจ้าฟ้ากุณฑลเทพยวดี 40 ปี ทรงเป็นพระภรรยาเจ้าในรัชกาลที่2 24 พระองค์เจ้าสุภาธร 19 ปี 25 พระองค์เจ้าสุด 68 ปี
ทั้งหมดนี้คือราชสกุลที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รัชกาลที่ 1 ครับ